ใครเขาแพ้จิโรนากันเฮ้ย ไม่ใช่ แพ้เสียงในหัวไอ้บ้าเลย กอนซาโล่กาเซียนะครับอาจติดทีมชาติสเปนนะเนื่องจากโอโมโรเดียนนะครับบาดเจ็บอันเนี้ยคือต้องบอกว่าเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นข่าวดีด้วยนะครับไม่แน่น้องมันอาจจะไปเล่นทีมชาตินี่ในบอลโลกครั้งนี้นะครับรวมไปถึงข่าวจูดเบลลิงแฮมนะครับที่ต้องบอกว่าอาการบาดเจ็บเนี่ย อาจจะทำให้จูดนะครับต้องพักยาวกว่าที่ทีมแพทย์คาดในตอนแรกนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะพัก4สัปดาห์นะครับตอนนี้เหมือนจะไปถึง6สัปดาห์แล้วนะครับเดี๋ยวผมมีเนื้อหาให้ฟังนะครับแล้วก็แน่นอนครับพรีวิวก่อนเกมคืนนี้นะครับกับทางเบนฟิก้าเลกแรกนะครับใน UCL รอบ Play-off นะครับเวลา 3:00 นนะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวนะครับประจำวันอังคารที่17กุมภาพันธ์2569นะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนราช ขอโทษ ตั้งใจแล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนัดกาสติยานะครับก็มาอัปเดตข่าวกันช่วงเช้ากันเหมือนเดิมนะครับบวกกับรีวิวก่อนเกมนะอย่าเล่นมากนะครับเดี๋ยวเกมเราคืนนี้เดี๋ยวโดน นะครับก็มาดริดก็จะบุกไปเยือนเบนฟิก้าด้วยนะครับใน UCL เลกแรกนะครับใน รอบเพย์ออฟนะก็ไปเยือนเขาก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาเล่นที่บ้านของเรานะครับคืนนี้ก็เวลา 3:00 นนะครับแล้วก็อัปเดตข่าวของวันนี้ด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์อะไรวะผมติดอะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะฮึบฮึบตั้งใจละฮึบฮึบ โอเคนะครับก่อนอื่นเช้าๆแบบนี้นะครับก็ขอฝากกันเหมือนเดิมสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะ Hilltop Coffee Roaster นะครับเมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรด A นะครับคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับก็มีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะชอบคั่วไหนนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจในกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนในทางแอปส้มนี่สายแอปส้มนะครับไปกดคูปองได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าจะเก็บเงินปลายทางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ Hilltop Coffee Roaster ในแอปส้มนะครับอ่ะอันนี้ไม่ได้ล้อแล้วนะอันนี้ของจริง นะครับ <laughs> ไม่ใช่ก็คือจะบอกว่า เกมนี้ โอ้โหจิโรน่าเล่นแม่งโคตรดีจะบอกให้คือวิ่ง press แบบ press เอาเป็นเอาตายอ่ะ นะครับถึงจะ1ใบแดงอ่ะแต่ก็ชนะได้นะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งอ่ะผมว่าลูกจุดโทษนี่ของลามินยามาล ที่ยิงอ่ะไม่เข้าด้วยนะครับมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งด้วยนะครับในเกมนี้นะบาร์ซ่าก็แพ้ไปนะครับ2-1ไม่เป็นไรนะครับเส้นทางตอนนี้มันไม่ได้ห่างกันมากนะบาร์ซ่าเดี๋ยวคุณก็ตีตื้นขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ขอไปดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับให้มันชื่นใจนะอันนี้ก็เริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่เราชนะแล้วนะครับจนถึงสัปดาห์นี้ของบาร์ซ่าก็อยู่ที่เดิมโอ้ยมีความสุข มีความสุขไม่อยากแซวเยอะเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเราแพ้อีกโอ้ตายเดี๋ยวโดนลงแบบเป็นชุดแน่นอนนะครับนะเพื่อนรักอย่าคิดมาก นะครับ อ่ะไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเอาของน้องก่อนนะครับกอนซาโลกาเซียนะจากสื่อ Diario As นะครับเขาก็รายงานนะเกี่ยวกับทีมชาตินะครับว่าโอ้โหตอนนี้ทำผลงานได้ดีนะแล้วก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทางหลุยเดลาฟูเอนเต้เนี่ยกำลังจับตามองเลยนะครับว่าจะดึงไปช่วยชาตินะถ้าหากซามูโอโมโรเดียนเนี่ยกลับมาไม่ทันนะครับ อาร์สก็บอกว่าล่าสุดนะครับกอนซาโลกาเซียก็กลายเป็นตัวเลือกที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติสเปนแล้วนะครับเนื่องจากหลุยส์เดลาฟูเอนเต้เนี่ยกำลังมองหากองหน้าตัวเป้านะครับหลังจากที่ซามูโอโมโรเดียนได้รับอาการบาดเจ็บ ซึ่งฟุตบอลโลกเนี่ยคือความท้าทายครั้งต่อไปของเขานะครับคือไม่ใช่แค่ครั้งต่อไปนะผมคิดว่ามันเป็น big project ที่นักเตะคนหนึ่งนะครับที่เป็นจากดาวรุ่งขึ้นมาสู่ชุดใหญ่แล้วมีโอกาสจะไปติดทีมชาติเนี่ย ผมว่าน้องคือตอนเนี้ย เอาจริงนะด้วย potential อ่ะตอนนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นเลย ของทางกอนซาโลกาเซีย นะครับคือฟอร์มอ่ะผมว่ายังไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โห perfect เลิศเลอดีมากขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยทิศทางที่เขาเล่นกับทีมตลอดนะครับแล้วก็ได้ลงมาเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยให้โอกาสผ่านไปเลยนะครับเห็นไหมที่เขาได้ลูกยิงยอดเยี่ยมด้วยอ่ะถ้าจำไม่ผิดเหมือนที่เขาพักอกและวอลเล่ใส่เบติสนั่นแหละนะครับ นั่นแหละแล้วก็ไอ้แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีด้วยยิงได้ด้วยนะครับ ผมว่า ถ้าจะเรียกไปนะ ไม่แปลกใจนะครับแต่จะยินดีกับน้องมากๆถ้าติดทีมชาติสเปน หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่ได้หวังว่าให้ซามูโอโมโรเดียนเนี่ยเจ็บยาวๆนะครับอันนี้มาอยู่ที่การพักฟื้นของเขาเนาะถ้าเขาพักฟื้นแล้วกลับมาทันนะครับผมว่าสุดท้าย เดลาฟูเอนเต้ก็น่าจะเลือกโอโมโรเดียนแต่นะครับถ้าไม่ทันนะครับ กอนซาโลกาเซียเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆในณเวลานี้ นะเชียร์เลยเชียร์เลย นะครับเดี๋ยวมารอดูเนาะอ่ะแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องของจูดกันหน่อย อันนี้ เสียหายนะ คือมันเสียหายอยู่แล้วแหละครับตั้งแต่ที่เขาเจ็บไปแต่อันเนี้ยเสียหายเพิ่มนะครับอ่ะลองมาดูเนื้อหาตรงนี้กันหน่อยนะครับก็เกียโมไรจาก The Athletic UK ก็เป็นผู้อัปเดตนะครับข่าวนี้นะเขาก็บอกว่ายืนยันแล้วว่าจูดเบลลิงแฮมนะครับได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยที่ผ่านมาคือซับซ้อนกว่าที่คาดในตอนแรกนะครับซึ่งคาดว่าเขาเนี่ยจะต้องพักรักษาตัวประมาณ 6-8 สัปดาห์ 6-8 สัปดาห์เนี่ย2 เดือนเดือนครึ่งถึง2 เดือนนะครับแทนที่จะเป็น4 สัปดาห์ที่มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะครับ4 สัปดาห์ก็1 เดือน ตอนนี้จะไป2 เดือนละ โอ้โหคือเสียหายนะคือจูดมันเป็นส่วนสำคัญมากนะครับในการวิ่งไล่บอลในการช่วยเกมรุกเนี่ยคือดีมากนะครับแต่ ก็ต้องรอดูนะครับไม่อยากให้ถึง8นะครับเอามากสุดอาจถึง6 6ก็พอแล้วถ้า8เนี่ยมันเยอะเกินนะครับคือให้เวลาพักฟื้นด้วย ดีไม่ดีมันกินเวลาไปเยอะนะครับ เพราะว่าฤดูกาลเนี่ยกำลังเดินไปใกล้จะจบแล้วอ่ะ มันจำเป็นมากนะครับคือจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของทีมมากๆนะครับก็ขอให้มามากสุดนะครับ6 สัปดาห์อ่ะแล้วค่อยกลับมาแล้วกัน นะครับเดี๋ยวค่อยรอดูเนาะอ่ะและไปคืนนี้ดีกว่านะครับพรีวิวก่อนเกมนะครับเรอัลมาดริดก็จะบุกไปเยือนนะเจ้าเก่านะที่ตบเรา ดึงลงมาแข่งกับเขาอีกรอบหนึ่งในรอบเพลย์ออฟนะครับเบนฟิก้านะที่สนามเอสตาดิโอดาลุยส์นะครับคืนนี้เวลาเดิมนะครับ ตี 3นะเป็นรอบเพลย์ออฟเลกแรกนะครับ อ่ะไปฟังความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับเบนฟิก้าของโค้ชโชเซ่มูรินโญ่นะครับก็จะไม่สามารถใช้งานอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับคนเดียวเลยนะฮะโดดๆเลยที่ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็จะนำทัพโดยตัวหลักอย่างโอตาเมนดี้ซูดาคลอฟนะครับแล้วก็พลัฟดีดิสตัวนี้ตัวหลักที่เราเจอกันมาแล้วนะครับในเลกแรกนะส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดของโค้ชอัลบาโร อาเบลัวนะครับเกมนี้นะครับจะขาดนักเตะที่โดนแบนจากเกมที่แล้ว <laughs> ที่โดนเบนฟิก้านี่แหละนะก็คืออาเซนซิโอนะครับแล้วก็โรดิโกที่โดนใบแดงเนาะโดน2ใบเหลืองนะครับแล้วก็โดนใบแดงคนละใบนะส่วนในรายของจูดเบลลิงแฮมมิลิเตาเนี่ยก็ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับอ่ะไปดู squad list กันหน่อยนะครับหรือว่าการประกาศรายชื่อทั้งหมดในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูกุกตัวลูนินฟรานกอนซาเลสนะครับกองหลังก็จะมีกาบาคาวนะอาราบาเทรนต์อัลบาโรกาเรรัสนะครับฟรานกาเซียรูดิเกอร์เมนดี้เฮาเซนแล้วก็เจ้าหนูโจอันมาติเนสนะกองกลางนะครับคามาวิงกาบาเบเดชูอามินีอาดาคือแลดานี่เซบิออสเซเตโรแล้วก็เตียโกปิตาชนะครับกองหน้าวินิซุสเอ็มปัปเป้กอนซาโลกาเซียนะบราฮิมดิอาสแล้วก็ฟรังโกมาสตานตูโอโนนะครับ line up 11 ตัวจริงนี่ที่คาดจากเว็บ โซฟาสกอร์อันเนี้ยเขาใช้แผนเดิมเลยนะคือเหมือนโซฟาสกอร์ติดใจ นะ line up 4-4-2 ของมาดริดหรือเปล่านะครับ 3-4 เกมแล้วนะใช้ line up นี้นะครับแต่เล่นจริงๆจากเกมที่แล้วเนี่ยก็ 4-4-2 จริงนะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับ 4-2-3-1 นะครับตรูบินเฝ้าเสานะครับกองหลังก็จะมีเดดิชนะอาราโคนะฮะโอตาเมนดี้แล้วก็ดานะฮะกองกลางก็จะมีบาไรโรนะครับคู่กับบาเรเนเชียนะกองหน้านะครับเปรสติอานีนะซูดาคอฟนะครับชเยลเดลุฟแล้วก็กองหน้าเป็นพาฟลีดิสนะครับโอ้โหคล่องเลย อ่านชื่อคล่องเลยคราวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งของเรานะครับ 4-4-2 ตีโบกุ๊กตัวเฝ้าเสานะครับ back four นี่เทรนต์ ขอให้เปิดสวยๆหน่อยนะในเกมนี้นะครับเทรนต์รูดิเกอร์เฮาเซนกาเลลาสนะครับกองกลางก็จะมีบาเบเดอาดากือแลชูอามินีคามาวิงกากองหน้าคีเลียนเอบาเป้คู่กับวินิซุสจูเนียร์นะครับ ก็ถ้าพูดถึงว่าความแตกต่างจากเกมที่แล้วในลีก เปลี่ยนแค่คนเดียวก็คือเอ็มบัปเป้ที่เหลือใช้ชุดนี้เลยนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า เกมที่แล้วเนี่ยถือว่าเล่นดีมาก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เทรนต์จะได้ลงแบบ90 นาทีหรือเปล่านะครับอยากให้ลงเหมือนกันนะแต่ต้องดูสภาพร่างกายของเขานะครับว่าจะพร้อมหรือเปล่าถ้าถูกเปลี่ยนออกเนี่ยคือไม่ต้องสงสัยนะครับคือผมคิดว่าอาจจะอยู่ที่สภาพร่างกาย ก็ต้องรอดูนะครับอ่ะมาฟันธงเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง <laughs> นะครับเพราะว่าเจอกัน2เกมนะเดี๋ยวเจอที่นี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอที่เบนาเบลเนาะ โอ้โหเกมที่แล้ว 4-2 ยังจำไม่ลืมเลย แล้วคือมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่สัปดาห์เอง ประเด็นคือตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ มาดริดเหมือนเปลี่ยนไปพอสมควรนะ ทั้งความมั่นใจนะครับการฝึกซ้อมดีขึ้นเยอะนะครับ ผมว่าอันเนี้ยที่เห็นชัดเจนอ่ะก็คือเกมที่แล้วนะครับช่วยกันเพลสดีนะครับเชื่อมบอลกันดีมาก เกมนี้ ยากนะไปเล่นบ้านเขานะฮะ อ่ะผมให้ สุดๆเลยนะ เสมอมาก่อนแล้วกันนะครับ รอดูขอดูก่อน <laughs> ขอดูฟอร์มของอาเบลัวก่อนนะครับผมให้เสมอกันมาก่อนนะครับผมเอาเป็น 2-2 อ่ะคืออยากให้ชนะในใจอ่ะอยากให้ชนะอยู่แล้วนะครับแต่ดูจากการเล่นจากเกมที่แล้วนะเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าเกมลีกกับเกม UCL อ่ะเราต้องแยกกันนะ เราต้องแยกกันนะครับว่าวิธีการเล่นฟอร์มการเล่นอ่ะมันอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับ อ่ะอยากให้ชนะแต่ก็ให้ 2-2 ไปก่อนนะครับทุกคนคิดว่าจะออกสกอร์เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้แล้วก็ค่อยไปเก็บที่เบเนเบลนี่นะครับอ่ะแล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับของอัลบาโร อาเบลัวกันหน่อยนะครับพูดไว้ก่อนเกมเนาะเขาบอกว่าเรารู้ดีว่าความยากลำบากของเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ทั้งคู่เนี่ยเคยต่อสู้กันมาก่อนแล้วกับบรรยากาศที่นี่รวมไปถึงความต้องการที่เกมนี้จะมอบให้เราและระดับที่เราเนี่ยต้องการไปให้ถึงเพื่อชนะในเกมนี้เราต้องมีสมาธิและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ดึงศักยภาพออกมาให้ดีที่สุดเพื่อชนะในเกมนี้ ก็มั่นใจนะครับอันที่จริงอ่ะเขาพูดไว้หลายเรื่องมากนะครับแต่อันเนี้ยผมขอยกเรื่องแผนการเล่นในเกมนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่านักเตะบางคนก็โดนแบนไปในเกมนี้และอีกอย่างหนึ่งคือเกมที่แล้วเนี่ย แพ้ นะครับเขาก็บอกว่าแนวทางของเราเนี่ยมุ่งมั่นนะไปที่ฟุตบอลเสมอผมเนี่ยเชื่อว่านั่นคือวิธีการที่ถูกต้องในการที่จะชนะเกมเราเนี่ยต้องเล่นให้ดีมากแล้วก็เล่นฟุตบอลให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุณเนี่ยต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างนะในทุกช่วงเวลาของเกมเราเนี่ยต้องเล่น90นาทีด้วยความมุ่งมั่นที่สูงสุดและรู้ว่าต้องการทำอะไรในทุกๆนาที ทั้งการป้องกันและก็การโจมตีให้ดีที่สุด ต้องมีสมาธิกับลูกตั้งเตะไม่ใช่แค่กุญแจสำคัญในการชนะในเกมนี้แต่ยังรวมไปถึงการเล่นให้สมบูรณ์แบบตลอด90นาทีด้วยนะครับอ่ะพูดขนาดนี้ก็ต้องลองดู นะว่าลูกทีมจะโอเคไหมแต่ถ้าด้วยนะครับสถิติที่คุมเรามาเนี่ย ในตอนนี้บอลถ้วยยังไม่ชนะใครเลยนะครับ นะโกปาเดลเรตกรอบไปแล้วนะ แล้วก็เนี่ยเจอเบนฟิก้าเนี่ยดึงมานะครับมาเล่นเพลย์ออฟอีก ก็ต้องรอดูนะครับแต่ถ้าเป็นเกมลีกอ่ะอันนี้ win rate 100% นะอันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่บอลถ้วยขอรอดูอีกนิดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับก่อนจากไปขอฝากไว้เหมือนเดิมนะสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรด A นะคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับก็มีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับชอบคั่วไหนนะครับทักเข้ามาได้เลยที่เพจนัทกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็สายแอปส้มนี่ก็ขอฝากไว้เลยนะครับไปกดโค้ดส่วนลดได้เลยนะครับเอาใส่ตะกร้าก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยสั่งซื้อนะครับหรือว่าเก็บเงินปลายทางได้หมดเลยนะครับสายแอปส้มเนี่ยได้ราคาดีด้วยนะครับโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ Hilltop Coffee Roaster ในแอปส้มนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็เกมนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับทุกคนคือเดี๋ยวมาเจอกัน ในรูปแบบคลิปวิเคราะห์หลังเกมนะครับในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆเนาะอ่ะวันนี้ขอให้ชนะด้วย <laughs> ไม่ใช่แบบ สมมุติแพ้มาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเขามาสวนคืนนะเพื่อนรักอ่ะ <laughs> แซวแซวนะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ